ทักทายอีกแล้วจ้า คนเก่าคนเดิมเพิ่มความมั่นใจมากอีกแล้วเด้อนี่ อันนี้สิมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กนะจ๊ะ แกงขี้เหล็กอืมแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้อง แกงดีๆ แกงงามๆก้อยบ่ถนัดคันบ่ใส่ถุงมือก็ได้พี่น้องอืออือนี่สิมาแกงขี้เหล็กเด้อเดี๋ยวนี้พริกแกงพริกแกงกับปั้นเรียบร้อยแล้ว ใส่หม้อกับคนจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าใส่ตั้งไฟเนาะอือมันเหมือนในบ้านตึงไปเลย คุณสามีอันนี้ก็สิใส่กะทิได้พี่น้องนี่ก็ใส่กะทิลงไปพริกแกงของเรากับกะทิ อืม ใส่กะทิเรียบร้อยแล้วก็ก็สิเอาขี้เหล็กมาใส่ได้ค่ะนี่ เปิดไฟให้ฮ้อนเห็นบอฟาดแดงจึงคืงเลยนะแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นอ่าอันนี้ก็สิเอาขี้เหล็กมาใส่เด้อขี้เหล็กก็ใช้ขี้เหล็ก อันขี้เหล็กเวลากินมันเป็นใบเขาก็เลยต้องปั่นอ่ะโต้ย
Jeg går lige væk herfra.
เนี่ยก็สิเอาอันขี้เหล็กใส่เด้อพี่น้องขี้เหล็กคอยก็อืมตอนหนึ่งสองช้อนเริ่มมาสองช้อนสองสองทัพพีใส่เลยพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าขี้เหล็กมันเป็นใบก็ต้องไปปั้นให้มันละเอียดจักหน่อยข่อยบ่มักมันเป็นใบโคโลขี้เล่ก็ต้องทำให้มันแบบละเอียดละออหน่อยนึงโอ้น่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่แต่อยากแซ่บแกงขี้เหล็กนี่บ่ได้ยากเด้อพี่น้องแกงสูตรไผสูตรมัน สูตรใครก็สูตรใคร มักแบบไหนเขาก็แกงแบบนั้นแหละพี่น้องนี่ใส่ขี้เหล็กไปเด่นให้มันคือนั่นแต่แต่เพราะว่ามันต้องใส่อันนั้นหมูอีกเดี๋ยวใส่ขี้เหล็กก่อนลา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 ฮักอายทลาอย่าไปซาไทยบ้านเพิ่นเว้า
Pas nu på det der. Pas nu.
ถึงว่านั้นเอื้อยจะเท่า
Ikke spilde.
Yeah yes แกเดี๋ยวใส่ขี้เหล็กก่อนเออโอเค ใส่อีกจากสองทัพพีโอเคสเก็ตเป็นตาแสบบ่บ่ได้เป็นตาแสบยกมือขึ้นอืม
Sig noget.
เนี่ยเออแกงขี้เหล็กใส่ทวนอีกแกงขี้เหล็กใส่อัน หมูสามชั้นพี่น้องพุ่นน่ะเว้ยบ่ได้ยากเด้อเปิดไฟเดือดพุดพุดบัดนี้ก็สิแกงบัดนี้ก็สิใส่หมูสามชั้นเด้หมูสามชั้นเราก็ต้องไปรีดเอาน้ำมันมันออก ใส่เลยนั่นหมูสามชั้นพุ่นน่ะ ใส่เลยแม่นธรรมดาได้เนี่ยแกงใส่แบบเครื่องจุๆเลยพุ่นน่ะ รับรองว่าแซ่บ บัดนี้เสร็จแล้วมันเดือดปุ๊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 ด ให้มันเดือดปุ๊ดปุ๊ดแล้วก็ใส่น้ำปลาเอ้ยใส่รสดีก่อนไหมพี่น้อง นี่คือรสดีนะคะพอนะว่า คักขนาดบ่มีเคโอเคบ่ อย่างนี้แหละ
Spurgte nu ryger ud, så.
ใส่รสดีแล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างที่มีที่ชอบ เพราะมันเดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วก็ใส่อันใบบักกูดด้วยนะ ผลมันเดือดแล้วเนี่ยนะเพราะว่าของ หมูมันก็นั่นแล้วใส่ไปเลย
Det er meget flot.
อืมฟอดว่ามีเคโอเคบ่ ถ้ามันเดือดปุดปุด ก็สิ กินนะพี่น้องพุ่นน่ะปาดแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นพุ่นน่ะ โอเคพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ อืมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็
Så, værsgo.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคบัดชุดให้ดิฉันเลย